แฮมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อาจจะตกใจกันเล็กน้อยนะวันนี้มาพบกับผมnutserxนะครับอยู่กับเกม Roblox นะครับ คืออดใจไปไม่ไหวนะก็คือแบบแอบเล่นเกมนี้ตั้งนานแล้ว วันนี้ก็ถือจังหวะดีมากๆนะครับ ก็ขอมารีวิวเกมนี้ให้ดูหน่อยละกันนะครับ ก็บอกได้เลยว่าผมเล่นไม่เป็นนะเออนะครับก็ตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมอยู่นะครับสำหรับในส่วนของถั่วยักษ์นั่นเองนะครับ ก็มันจะเป็นแบบให้เรานะครับปีนขึ้นไปข้างบนเนาะไปคุยกับยักษ์ข้างบนนะครับแล้วเราจะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับ ก็เอาเงินไปแลกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของผมเองนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ และใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูกและรวมไปถึงในส่วนของเกม Roblox นะครับ ก็ในส่วนของร้าน Stella Gold Plus มี support ให้นั่นเองนะครับ ถูกกว่าการเติมในส่วนของ Robux เองนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมนะครับ ตอนนี้นะในส่วนของ map ปลูกสวนนั่นเองนะครับ หรือว่าปลูกผักนะครับ ประมาณนั้นนะตอนนี้นะครับมันมีกิจกรรมอยู่นะจะเป็นในส่วนของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะผมพูดสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นในส่วนของเวลาที่ต้นไม้นะครับหรือว่าต้นถั่วยักษ์นะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปข้างบนฟ้านะครับ ให้เราทำการปีนขึ้นไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนนั้นมีอะไรบ้าง ก็จะอยู่กับเราทั้งหมดประมาณ สี่ นาทีนะครับจริงๆแล้วมันอยู่ประมาณสัก สิบห้า นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะวิธีการนะครับก็ทำการขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นยังไงก็ได้นะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับ บางคนก็อาจจะต้องปีนขึ้นไป บางคนก็อาจจะกระโดดขึ้นไปก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูนะครับ นี่ เรากระโดดขึ้นไปแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บนี่ครับ บางคนอาจจะร่วงก็ได้นะ ผมก็ร่วงมาหลายรอบแล้วครับ นี่ครับ ค่อยๆกระโดดไปครับ ค่อยๆค่อยๆเทคนิค เทคนิคแบบนี้ เทคนิคแบบนี้ นี่ครับ กระโดดขึ้นไปต่อครับ อึ๊บอึ๊บเลี้ยวขวาหน่อย นี่ พักก่อน พักใจก่อน เออมันสูงมากนะทุกคนนะครับ อีกนิดนึงเราก็จะถึงละนะฮะ อ่ะไป ไปกันต่อ ฮึบ อึ๊บ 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 ขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับ โอเค พักก่อน กระโดดขึ้นมาปุ๊บ โอเค ถึงแล้วครับ อันนี้ก็ต้องค่อยๆนะฮะ ค่อยๆเดินขึ้นไปก็ได้ อ่า ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของข้างบนก้อนเมฆจะมีอะไรนะฮะ อ่ะ อันนี้คือความสูงของเรานะที่เราแบบยืนอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะ ขึ้นบันไดเลยแล้วกัน นี่ครับ โอเคครับ ระวังหล่นด้วยนี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคนยักษ์นะครับ แล้วก็จะมีลูกไก่เหรอ หรือหรือลูกเป็ดทองคำนะ <laughs> นะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้นะ กับเป็ดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของนี้เลย รั้วสีเขียวมั้งนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาคุยกับในส่วนของยักษ์ได้นั่นเองนะครับ ให้เราทอกับมันนะครับ แล้วก็ถามว่าคุณมีอะไรขายฉันไหมนะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือผมซื้อไปแล้วนะครับ ในส่วนของ Seed Pack นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราซื้อไปแล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของรายการต่างๆนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องปลดล็อกโดยใช้อะไรนะ อันนี้คือไม่แน่ใจจริงๆนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะ ไอ้พวกเนี้ยนะครับ ใครที่รู้วิธีปลดล็อกก็สามารถที่จะมาบอกกันได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรีให้ดูนะครับ นี่นะครับวิธีการรีใช้แบบนี้เลยซึ่งใช้เยอะมากนะเมื่อกี้ผมหมดไปอะนะครับ กดไป หนึ่ง เอ็ม เพื่อให้เพื่อนๆดูนะครับนี่เราก็จะได้สมุดแบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งสมุดตรงนี้นะครับเราเอามาทำอะไรได้ใช่ไหม นี่วิธีการนะครับก็คือกดคลิกหนึ่งครั้งปึก มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับกับกาชานั่นเองเอ้ยเอ้ยไอ้นกไอ้นกเวนไอ้นกเวนไอ้นกเวนเอ้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเราจะเปิดกาชานะครับ seed pack ทั้งหมดยี่สิบกล่องเราจะได้อะไรกับกิจกรรมนี้ไปดูกันกระโดดฮึบ มา เราจะเปิดกันด้วย ยี่สิบอันต่อเนื่องกันไปเลยแล้วกันนะครับไป เฮ้ย ปึ๊บโอ้โหได้ระดับ rare เท่านั้นนะนี่ Legendary ก็มีนะทุกคน ไปครับ นี่ครับมาแล้วต้นไม้ที่ผมอยากได้นะฮะก็คือต้นข้างหลังผมเองเนี่ยที่มันเลื้อยๆอย่างนั้นนะครับทุกคนสองอันนั้นนะ ผมอยากได้มากไปต่อ สามสองฮาเมฮาเมฮาเม โอเคมาเรื่อยๆอุ้ยอันนี้อยากได้อ่ะอันนี้ต้นอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหอยากได้มากเลยเมื่อกี้ไปต่อครับระดับแร คลิปเลย คลิปให้ไวเลย ไปครับกล่องที่ห้า เอาแบบยากๆขอยากๆได้ปะอันนี้ common เองอ่ะ อัน common นะครับ เอาแบบ ให้คนดูแบบตกใจเล่นอ่ะ กับที่เสียไปเมื่อกี้ หนึ่งพันทีวีอ่ะนะครับ หมื่นล้านอ่ะเมื่อกี้ reset ครั้งหนึ่งแทบร้อง legendary มาหนึ่งอันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนที่สุ่มกาชากันบ้างละทุกคนเอาไปต้นเอาไปต้นนี้แล้วกันนะ ใจกลางเลย ครับ จงออก legendary อีกแล้วไป เฮ้ยอันนี้ต้นใหม่ครับไม่รู้เหมือนกันว่าต้นอะไรนะนี่นี่เห็นไหมครับ มันลงไปแล้วนะฮะในส่วนของต้นถั่วยักษ์นะครับเมื่อกี้ หมดเวลานะครับ อ่า common อีกแล้วครับ ไปต่อ อ๋อ uncommon อีกแล้วครับ สามสองไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บระดับ rare นะฮะ Dark Puff นะครับ Dark Puff นะครับ อ่าได้อันนี้อ่ะ ขอแบบยากๆอ่ะชื่อแบบแดงๆทองๆอ่ะไป อึดโอ้โหมาอีกแล้วครับอันนี้คือตอนแรกอยากได้นะตอนนี้เริ่มไม่อยากได้ละ <laughs> ไป เอาละ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราย้ายที่กันก่อนแล้วกันนะ มันต้องเปิดตรงนี้แล้ววะหน้าบ้านเราเลย เอ้ย โอ้โห ออกยากมากนะผมว่าในส่วนของไอ้กระบองเพชรเมื่อกี้ อ่าได้นี้อันอีกอันหนึ่งละอันนี้ก็ แกมรูทนะครับไม่แน่ใจว่ามันคือเมล็ดอะไรแต่ว่าอยากได้แบบอันใหม่ๆมากกว่านี้นะครับ กระบองเพชรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อึดอึสโอเคครับอันสุดท้ายเรียบร้อยนะฮะ และก็ในส่วนของใบสุดท้ายท้ายสุดกดไปเลย อ่าฮะ ทำไมเราไม่ได้นี้ล่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็หมดไปแล้วนะครับในส่วนของ ซีดที่เราได้มานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะปลูกอะไรกันดีนะครับสำหรับในส่วนของ ซีดที่เราได้นะครับกดมาดูที่กระเป๋ากันสักหน่อยนะครับอ่าผมได้นี้มานะครับอันนี้คืออันใหม่สำหรับผมนะครับโอเคนะครับซีดที่เรามีก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองปลูกต้นอันนี้กันก่อนละกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปปลูกนะเดี๋ยวขออนุญาตไป ซื้อบัวรดน้ำก่อนละกันนะครับจะได้รู้ว่า มันคืออะไรกันแน่ ซื้อบัวรดน้ำหน่อยอ่ะพี่ชายโอเคครับ แล้วก็อันนี้จริงๆแล้วพวกนี้ผมใช้ไม่เป็นนะบางทีใช้แล้วแบบอยู่ดีมันชอบหายไปอ่ะพวกซีดอ่ะ เออก็น่ากลัวมากๆนะครับซื้อเลย ซื้อของตกแต่งให้หมดนะครับอันนี้คือเรารวยจัดแล้วทุกคน กี่ เอ็ม กี่ เอ็ม เราก็ซื้อได้ครับทุกคน นะครับมีกล่องแรนดอมด้วยนะ แปดสิบแปด เอ็ม ก็ซื้อเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวดูสัตว์เลี้ยงแรนดอมสิมีปะทะเลทลายหน่อยนะ โอเคไม่มีนะครับไป ลุยกันเราจะไปทำการรดน้ำแล้วก็ทำการปลูกต้นไม้กันนะครับ นี่อันนี้เราได้มาสามอันใช่ไหม เออฉันว่าฉันปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสามอัน โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวปลูกไปด้วยหนึ่งอัน ทีนี้นะครับเราจะรดน้ำกันนะครับว่ามันคือต้นอะไรกันแน่ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีว่าผมเพิ่งเคยมาเล่นนะนะ <laughs> โอเคอันนี้คือเราฟักไข่ได้แล้วนะทุกคน ได้อะไรมาแต่เรนแต่เรนอุ้ยอีกาไม่ใช่นกแพนกวินเหรอวะอุ้ย เอาเรื่อง โอ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีก คูณสอง วางเลยได้ปะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาปลูกต้นนี้ด้วยแล้วกันนะครับมันคือต้นนี้แหละ ขอปลูกอีกต้นหนึ่งแล้วกันโอเค โอเคสองต้นครับ แล้วก็ต้นตรงนี้เดี๋ยวขอปลูกเพิ่มอีก สักต้นหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ด้วยแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้เราปลูกเมล็ดซีดเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ต้นข้างหลังเนี่ยนะครับมันจะเป็นต้นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดูแบบ high speed กันเลยนะครับไปดูกัน โอเคนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะที่หน้าผมเปลี่ยนไปอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมแจกของนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ costume นะโอ้โหดูดิข้างล่างมันโคตรเท่เลย นะครับก็สำหรับที่ผมปลูกไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้มันได้โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยต้นสีฟ้าๆนะครับมีเหมือนผลฝักบัวนะครับหล่นลงมาข้างล่างนะก็ประมาณนี้นะครับได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับที่ผมได้ทำการไปสุ่มมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นผลอันนี้นะครับที่ผมได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะ ก็ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกนะมันอยู่ในนี้นะเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของคอลเลคชันใหม่ในส่วนของ Seed Pack นะครับก็จะเป็นพวกดอกไม้อันนี้นะครับมีอันนี้แล้วก็มีในส่วนของเมล็ดอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับก็เป็นเมล็ดเรืองแสงก็คือต้นอันนี้นี่แหละครับเท่ๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นนี่เลย แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเป็นอันนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของอันนี้แหละนะครับเป็นต้นถั่วยักษ์นะครับแบบนี้เลย ถือว่าเท่มากๆนะครับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าหาอย่างไรนะก็นี่เลยนะครับ เดินไปตรงนี้แล้วก็รอเวลานะครับคนทำภารกงภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะโตขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะปีนไปข้างบนนั้นได้เลยนะครับอย่างเช่นต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับใครที่อยากจะได้ตัวละครแบบนี้นะครับเพียงแค่คุณเดินมาที่มุมขวาบนนะครับตรงนี้เลยนะใกล้ๆกับ seed shop นะวิ่งเข้ามา เดินไปเรื่อยๆครับนี่เราจะเจอตัวละครสีเขียวนะครับดูสภาพหน้าคล้ายๆเรานะ เราก็เดินไปคุยกับเขานะครับ กดไปที่หัวข้อที่สองนะครับหลังจากนั้นนะครับมันก็จะทำการมอบชุดนี้ให้แล้วนะครับซึ่งผมทำให้ดูไม่ได้เพราะว่าผมรับไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ นะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะเกม Roblox นั่นเอง map ปลูกสวนนั่นเองใครที่ชอบแบบนี้อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับมีการอัปเดตแล้วแล้วก็ในส่วนของ quest เนี่ยผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญนะใครที่ใครที่อยากจะรู้นะครับก็สามารถหาข้อมูลใน YouTube ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม nutserx ขออนุญาตไปปลูกสวนก่อนแล้วกันนะครับก็อยากจะทำให้มันเท่ๆนะยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับสวัสดีครับเจอกัน
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus